เฮ้ย สกาย ชุดเท่ดีอะซื้อมาจากไหนหรอ
อ๋อ ไป ซี เอฟ มา เสื้อเนี่ยจากพันห้าก็เหลือร้อยเดียว ส่วนนาฬิกาเนี่ยก็ร้อยเดียวเหมือนกันนะจากพันสองแล้วก็ต่างหูนี่อีกก็ร้อยเดียวเหมือนกัน เห็นไหมลดเยอะขนาดเนี้ยโคตรคุ้มเลยไม่ ซี เอฟ ไม่ได้แล้วปะ
แต่เนี่ยก็ร้อยเดียวเหมือนกัน เพิ่งไปซื้อมาในเคาน์เตอร์เซอร์วิส คุ้มกว่าของที่แกซื้อมาอีก กรมธรรม์ประกันภัยรายย่อย ไมโครอินชัวรัน เบี้ยประกัน หนึ่งร้อย บาท จะได้รับความคุ้มครองดังนี้ ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุกกรณี คุ้มครองถึง หนึ่งแสน บาท ถ้าเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากรถจักรยานยนต์ คุ้มครองถึง ห้าหมื่น บาท ถ้าเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย จะได้ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ ห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นเบี้ยประกัน สองร้อย บาท จะได้ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ หนึ่งหมื่น บาท ความคุ้มค่านี้มีให้บุคคลที่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี คนละไม่เกิน สอง กรมธรรม์เท่านั้น
โอ้ my god สุดยอดโคตรคุ้มอ่ะแล้วถ้าฉันจะสมัครฉันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
บัตรประชาชน
พร้อม
เงิน
พร้อม
เคาน์เตอร์เซอร์วิสอยู่ตรงนั้น ไป ไปซื้อกัน ประกันภัยร้อยเดียว
โคตรคุ้ม
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสใกล้บ้านท่าน